รู้นั้นเนี่ย เราไปให้ค่าความหมายว่าผู้รู้ผู้รู้นั้นก็คือเรา ว่าเรารู้ นี่แหละครับ ความเป็นตัวตนอัตตามันขึ้นตรงนี้ จริงๆแล้วธรรมทั้งหลาย ที่ไหลตามเหตุปัจจัยมันมีหนึ่งเดียวคือความเป็นอนัตตา คือไร้ตัวตนไร้เจ้าของในตัวมันเองทั้งสิ้น แต่มันได้สร้างอาการของตัวมันเองนะครับอาการจิต อาการของจิตนี้ก็คือมันสร้าง พลังงานที่พวยพุ่งออกมาจาก ตัวธรรมธาตุตัวจิตเดิมแท้เนี่ยมาเรียนรู้เพื่อ เติมเต็มองค์ความรู้แห่งปัญญานี่แหละให้ตัวมันเองว่าตัวมันคืออะไรตัวมันคือใครเพราะมันไม่รู้ตัวมันเอง ตัวมันเองคือความ ว่าง ใสบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลธาตุ ทั่วสากลอนันตจักรวาลนะครับ เมื่อ จิตได้แสดงอาการจิต พวยพุ่งพลังงานออกมาปรุงแต่งจดจำบันทึกเอาไว้ก็ให้ค่าว่านั่นคือสัญญาความจำได้หมายรู้ แล้วเอามาประเมินค่าปรุงแต่งต่อ เกิดสังขารเกิดความคิดนึก มโนภาพมายาต่างๆเรื่องราวต่างๆแล้วไปถือครองอาการนั้นว่าเป็นเราอีก เราในเรื่องราวต่างๆในความคิดที่สร้างทุกเรื่องนี้แหละ มันไม่จบสิ้นตั้งแต่แรกเกิดมาจากท้องแม่ก็ ถึงตอนนี้เราก็ใช้มันตลอด แต่อุปสรรคคือมันมีเรื่องของพลังงานที่เป็นพันธะเหนี่ยวนำ ที่ยึดโยงเราก็ให้ค่าความหมายว่านั่นคือสัญญาวิบากกรรม มันเกิดจากอาการจดจำนี่แหละ แล้วมันเกิดจากพลังงานที่เหนี่ยวนำนี่แหละ มันเลยเกิดวิบากกรรมที่มันเหนี่ยวนำสร้างสังขารไม่จบสิ้น พระพุทธเจ้าก็เน้นย้ำว่าสังขาร ทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ก็คืออาการปรุงแต่งอาการของความคิดนึกนี่แหละครับท่านทั้งหลาย เราไปยึดมันว่าเป็นของเรา ปัญหาคือมีเราในเรื่องราวนั้น มีเรามีเขามีสารพัด มีเราเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นทุกเรื่องเลยในความคิดนั้น เราจึงแบกอารมณ์นั้นไว้ อารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่นามธาตุมันสร้างขึ้นมาจิตตะอาการของจิตตสังขารที่มันปรุงแต่งเนี่ย เป็นไปเพื่อการเรียนรู้ทั้งสิ้น เรียนรู้เพื่อเติมเต็มองค์ความรู้แห่งปัญญาให้กับ ธรรมธาตุคือจิตเดิมแท้นั่นแหละครับท่าน แต่ว่า มันไม่เป็นเช่นนั้นสิ เมื่อมันสร้างอาการรู้มาเรียนรู้แล้วมันมาถือครองนามธาตุว่าความคิดเนี่ยเป็นเรา เอาแล้วผู้คิดที่เป็นเราก็คือไอ้ที่ฟังอยู่นี่แหละร่างกายนี่แหละหูที่ได้ยินอยู่เนี่ยสมองที่คิดอยู่เนี่ยเป็นเราอีก ก็ให้ค่าว่าอาการ32เป็นเราโอ้ ไปกันใหญ่เลยครับ จริงๆแล้ว พระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยจะว่า 84,000 พระธรรมขันธ์จะ เรียกว่าพระวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก ก็ให้ค่าโอ้อภิธรรมปิฎก ก็ให้ค่าว่ารูปจิตเจตสิกนิพพาน ก็แยกย่อยไปเรื่องของปรมัตถธรรม จริงๆปรมัตถธรรมมันมีอยู่กับเราตลอดเวลาครับ เสียงนี่แหละครับคือปรมัตถธรรม พระพุทธเจ้าตั้งแต่ยุคพุทธกาลพระพุทธโคดม ท่านก็ถ่ายทอดธรรม ด้วยการแสดงธรรมจากจิตสู่จิตพระอัญญาโกณฑัญญะพระสารีบุตรพระสาวกทั้งหลายบรรลุตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ก็ด้วยการฟังธรรมทั้งสิ้น ฟังอย่างไรล่ะ น้อม ความรู้สึกเกาะตามเสียงลงภายใน แค่รู้แค่รู้ เห็นอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นไม่ให้ค่าความหมายไม่ปรุงต่อมันรู้จบลงทุกขณะ ธรรมทั้งหลายเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ เมื่อรู้แล้วจบมันจะตื่นรู้ของมันเอง มันจะอิสระของมันเอง มันจะเห็นชัดว่า โอ้มันก็เป็นอนัตตาไร้ตัวตนไร้เจ้าของนี่ เสียงเนี่ยที่พูดเนี่ย เห็นไหมมันจบไป ที่ได้ยินเนี่ย มันได้ยินเองเห็นไหม มันไม่ได้มีเราไปได้ยินนี่ ร่างกายมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของมันที่มีระบบประสาทยึดโยงเหนี่ยวนำเป็นกระแสพลังงานที่จะเรียกว่าเวทนาหรือสติสัมปชัญญะหรือความรู้สึกตัว ให้ค่าความหมายทั้งสิ้น ธรรมชาติทั้งหลายมันก็เป็นเช่นนั้นของมันเองมันไม่ได้มีเรามาตั้งแต่แรกถึงตอนนี้ขณะนี้ที่ฟังอยู่มันก็ไม่ได้มีเราฟังไม่ได้มีเราพูด เพียงแต่ว่ามาเติมเต็มความจริงแท้แก่นธรรม ที่เห็นชัดประจักษ์ว่าตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี้ย มันไร้ตัวตนไร้เจ้าของมันเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อท่านทั้งหลายพี่น้องทุกท่านได้ตื่น รู้เห็นว่า เสียงนี้ ที่ได้ยินอยู่นี้ มันไม่ได้มีเรามาตั้งแต่แรก ไอ้ที่ตื่นที่รู้ ที่เข้าใจสิ้นสงสัยในธรรมชาตินี้ มันก็เป็นของมันเอง ธรรมทั้งหลาย ที่ไหลมามันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยในธรรมนั้น นี่แหละครับ คือการที่เราได้ตระหนักตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน ที่นักปฏิบัตินักวิปัสสนา ให้ค่าว่านี่คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มันรวมลงที่ธรรมานุปัสสนาคือการตื่นรู้เข้าไปข้างในจิตของท่านนั่นแหละ เราเห็นว่าอาการปรุงแต่งเนี่ย มันไม่ใช่เรา เห็นไหมมันว่างมันบริสุทธิ์มันอิสระ มันเป็นธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวแต่มันไม่ยึดไม่ถือครองใดๆทั้งสิ้น นี่แหละครับ ธรรมะ นี่แหละครับธรรมชาตินี่แหละครับเรา กลับบ้านได้แล้วพ่อมารับแล้ว ท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ได้มาเผยแผ่แก่นธรรม เพียงแต่ท่านทั้งหลายน้อมจิตน้อมความรู้สึก เกาะตามเสียงท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นามฟังแก่นธรรมนี้ ท่านจะตื่นเห็นชัดประจักษ์จิตตน ว่ามันไร้เรามันบริสุทธิ์มันเป็นเช่นนั้นเอง ท่านก็จะได้พบหนทางกลับบ้าน อย่างแท้จริง น้อมกราบสาธุพี่น้องทุกท่านครับ